สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงมีทั้งหมดยี่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลัง พื้นที่นี้สวยท่านใดที่มองหาเอาไว้เป็นบ้านพักแบบ ไม่ต้องสร้างบ้านเลยนะครับผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ด้านหน้าก็มีประตูเข้านะครับตอนนี้มีแม่บ้านเขาได้รดน้ำต้นไม้อยู่นะครับเขาได้ปูหญ้า แล้วก็ทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆเอาไว้นะครับ ก็จะมีขอบรั้วก็คือทั้งเราตรงนี้ก็ตรงไป แล้วตัดไปด้านหลังหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้านไปโน่นก็ออกมันก็จะมี ขอบรั้วเป็นต้นไทรนะครับใช้ต้นไทรปลูกเป็นรั้วทำเป็นธรรมชาตินะครับ และบนบ้านนั้นก็ยังมีดาดฟ้าอยู่นะครับมีทางขึ้นตรงนั้นนะครับ ขึ้นไปบนดาดฟ้านั้น ไปนั่งดูอยู่เขาใหญ่นะครับเพราะว่าบ้านตำบลชะอมนั้นวิวเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบองศาอยู่แล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับ อยู่ในส่วนตัวเป็นตัวบ้านนะครับ ตอนนี้เขาล็อกกุญแจเอาไว้นะครับ คือประมาณมันจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะมีห้องครัวอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าเรามาดูนั้นเดี๋ยวเขาจะฝากกุญแจกับแม่บ้านเอาไว้แต่ตอนนี้เขาได้กลับกรุงเทพไปแล้วนะครับ เราก็เลยมาดูกันในภาพรวมๆว่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ พื้นที่นั้นมีถนนทางสาธารณะชัดเจนนะครับเป็นถนนหินคุกนะครับกว่าจะเข้าบ้าน แยกมาจากถนนลาดยางนั้น ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ ส่วนที่เราเห็นนั่นคือวิวเขาใหญ่นะครับตอนนี้มันอาจจะสลัวสลัวหน่อยเพราะว่าแสงแดดมันส่องนะครับจริงๆเรามองเห็นด้วยตาเปล่ามันชัดหมดแล้วครับเนี่ย เป็นทิวเลยครับ เออส่วนถนนลาดยางนะครับลาดยางก็อยู่ตรงนั้นนะครับ วิ่งมาเป็นถนนแปดเมตร แปดเมตรวิ่งเข้าบ้านนะครับเป็นถนนหินคุกนะครับมาตามนิ้วผมนี่แหละครับมานี่มานี่เลยครับ มาถึงปุ่มนี้ปุ๊บด้านหลังก็ไปเพื่อนบ้านเขานะครับของเราก็มานี่แล้วก็ เข้าบ้านไปเลยนะครับ เพื่อนบ้านของเรามีเยอะแยะนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็บ้านหนึ่งหลังข้างบนก็บ้านด้านท้ายเรา ตรงที่ผมยืนนี่ก็บ้านนะครับ ส่วนตรงไงเยื้องๆกับบ้านของเรานั้นก็กำลังสร้างบ้านนะครับคือตรงนี้ เขากำลังสร้างบ้านกัน เลยบ้านหลังนี้ไปเห็นดินแดงๆเนี่ยเขาก็ถมดินกันว่าจะสร้างบ้านเหมือนกัน อย่างเช่นตรงนี้ที่ผมยืนนี่กับบ้านคนอื่นเขานะครับนี่ เขาก็สร้างบ้านและตรงนี้กำลังจะสร้างบ้านอยู่อีกนะครับ เป็นพื้นที่สวยนะครับพื้นที่แบบนี้สวยที่ว่าวิวเขาแล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะครับห่างจาก เซเว่น ซีเจ อบต.ชะอมนะครับประมาณสักสองกิโลนะครับพื้นที่แปลงนี้ ห่างจากถนน สามตองสองหรือว่าบ้านนาแก่งคอยนั้นประมาณสามกิโลนะครับห่างจากแหล่งท่องเที่ยวประมาณสักสี่ถึงห้ากิโลนะครับ วิ่งออกไปจากตัวบ้านนี่จากลาดยางไปเรื่อยๆก็จะประมาณหนึ่งกิโลก็จะเจอสามแยกนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ไปแหล่งท่องเที่ยวเลยไปถ้าเกิดไปทางขวานั้นก็จะไปนครนายกไปบ้านนาเนาะ อันนี้เราดูในภาพรวมๆนั้นถือว่า มีความสวยงามที่แบบว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับเรื่องน้ำเรื่องไฟทำไว้เรียบร้อยนะครับนะ ไฟฟ้ามีแล้วมีบ้านเลขที่ เรียบร้อยนะครับ มี น้ำประปานะครับตอนนี้เขาก็มีการรดน้ำอยู่นะครับนาเขานั้นเขารดน้ำอยู่เห็นไหมครับ ประปาไฟฟ้าทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบไปแล้ว มีดาดฟ้าให้นั่งเล่นตอนเย็นๆนะครับอากาศเย็นๆก็ไปนั่งอยู่บนดาดฟ้าได้นะครับตัวบ้านก็สวยนะครับถือว่าใช้ได้ ในพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางวา นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางวานี้ขายอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนั้นราคาต่อรองได้นะครับ เรื่องการต่อรองราคานั้นมาต่อกับเจ้าของได้เลยเพราะว่าเจ้าของนั้นได้ฝากเอาไว้นะครับ ตรงนั้นก็จะทำเป็นศาลาเล็กๆนะครับเป็นสวนหย่อมนั่งเล่น เอาไว้เวลาพักผ่อนนะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็ถึงก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ว่าน่าสนใจนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาบ้านแบบว่า พร้อมสมบูรณ์แบบไม่ต้องสร้างเป็นโฉนดกู้แดงด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผมนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับถ้าเกิดสนใจยังไง สงสัยอะไรก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นะครับ ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันแปลงต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามผมมาโดยตลอด นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ